Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด ท่านผู้ชม คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ ห้าพัน นะครับ ใครสนใจฝากดูคลิปนี้ด้วยนะ รถโคตรสวยนะครับ รถเกรด A ผ่อนแค่ ห้าพัน ท่านผู้ชม ราคาคันนี้นะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ แบบนี้ คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างทั้งคันเลยนะครับ จะได้รู้นะว่ารถมันสวยแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับ ได้รถสภาพนี้ไปใช้งาน ยังไงฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างทั้งหมดเลย จะได้ตัดสินใจได้นะว่าผ่อน ห้าพัน คุ้มค่าไหมนะฮะ ดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้รู้แน่นอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับผมเต้เพชรยนต์นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ Yaris Ativ นะท่านผู้ชม คันนี้ไฮไลท์เลยนะครับราคานะครับแล้วก็เลขไมล์ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวเลขก่อนเลยแล้วกันนะฮะคันนี้ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี นะท่านผู้ชมราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน รถมือเดียวท่านผู้ชมคันนี้นะฮะน่าสนใจมากๆนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะท่านผู้ชมถ้าเครดิตดีนะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน เองนะครับคันนี้ผ่อน ห้าพัน ถ้าเกิดว่าจะรวมค่าประกันเข้าไปก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับถือว่าราคาค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูผิวพรรณ body เส้นสายรอบๆตัวรถก่อนนะครับก่อนจะไปลงรายละเอียดกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นแบรนด์เจ้าตลาดด้วยนะครับอย่าง Toyota นะฮะก็ในเรื่องของการใช้งานดูแลรักษานะครับหายห่วงนะครับใช้อย่างเดียวเปลี่ยนถ่ายแค่ของเหลวนะครับเรื่องการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายดายนะครับแล้วก็ ปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ค่อยมีนะฮะคันนี้เดี๋ยวขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน เท่านั้นนะครับได้รถ Toyota Yaris Ativ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ไปใช้งานนะครับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับก็สีสวยด้วยสีเทานี้ค่อนข้างหายากเลยในรถ Eco Car นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูด้านหน้าก่อนไฟหน้าได้มาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยภาพรวมไม่มีอะไรนะครับนอกจากไฟหน้าอย่างเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้ก็จะเป็นรถตัวสีรถเป็นตัวสีเทานะครับกระจังหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้ก็ค่อนข้างคุมโทนนะฮะดุดันมากมาดูล้อยางกันหน่อยนะครับ ตรงนี้หมุดล้อไม่มีนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับถ้าติดต่อผมมาตรงนี้เดี๋ยวผมเบิกให้นะครับเดี๋ยวผมเบิกศูนย์ให้เลยนะครับสำหรับหมุดล้อตัวนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับคันนี้เนี่ยยางนะเป็น Firestone ปี สองพันยี่สิบสามท่านผู้ชมนะครับถือว่าออกรถไปพร้อมใช้งานเลยเบรกหน้าได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในเพิ่มเติมหน่อยนะครับดูโช้คดูสปริงนะท่านผู้ชมใหม่มากนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในเนี่ยถือว่ากริปเลยนะครับค่อนข้างกริปเลย ถัดมานะครับ ผิวพรรณตัวรถนะครับเส้นสายชัดเจนนะครับสวยงามคมสวยเลยนะครับกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับไฟเลี้ยว อ่ามีมาเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะผิวพรรณฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง อี นะท่านผู้ชมกุญแจนะครับจะเป็นแบบรีโมทแบบนี้นะครับรีโมทแบบเสียบนะฮะ มาดูเส้นสายฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะฮะเบื้องต้นรอบคันเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับรถค่อนข้างสวยเลยผิวพรรณค่อนข้างดีเลยนะครับหลังโครงหลังคาดูได้เลยนะครับสวยงามแบบนี้นะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับด้านในในส่วนของโช้คแล้วก็สปริงนะครับเดิมโรงงานนะฮะโครงสร้างด้านในก็สวยๆนะครับ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่ะมาดูข้างในกันหน่อยนะครับ กระจกมองข้างนะท่านผู้ชมพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับสำหรับกระจกมองข้างตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวภายในรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอะไรให้บ้างนะครับในส่วนของภายในแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดนะฮะว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ลืมแจ้งไปกันสาดมีมาให้นะครับแท้เดิมโรงงานแล้วก็กระจกนะครับจะเห็นว่ามีโลโก้ Toyota อยู่แบบนี้นะครับแท้เดิมทุกบานเลยนะครับแท้เดิมทุกบานเลยอ่ะค่อนข้างสวยงามเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายสักนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมจะได้ ดูด้วยโครงสร้างด้านหลังนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายหน่อยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะดีไซน์ก็ ค่อนข้างสวยงามโฉบเฉี่ยวเลยนะครับไฟท้ายเนี่ยได้มาเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นแบบลาย guiding ด้วยนะครับกลางคืนเนี่ยจะเป็นเส้นนะครับเล็กๆหน่อยนะฮะยาวๆเรียวๆเลยก็สว่างสวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวอักษรตัว E นะครับรุ่นย่อยของเขามีมาให้โลโก้ Toyota นะครับแล้วก็แบตที่เป็น Yaris Ativ มีมาให้ครบเลยนะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับเปิดฝาท้ายมาเรียบร้อยนะครับช่องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างใหญ่นะฮะมาดูรอยสปอตรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับด้านหลังสวยงามแบบนี้นะท่านผู้ชมรถสวยมากนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองผ่อน ห้าพัน ท่านผู้ชมนะฮะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับซุ้มยางอะไหล่ตรงนี้ อ่าจะเป็นชุดปะยางมาให้เรียบร้อยนะครับมีมาให้เรียบร้อย กระจกหลังนะครับไล่ฝ้ามีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะฮะกระจกหลังก็แท้เดิมแบบนี้นะครับอ่ะมาดูหัวน็อตกันหน่อยนะครับฝากระโปรงท้ายเป็นยังไงนะครับหัวน็อตมาดูนะครับใสๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็ซิลิโคนเนี่ยนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะฮะฝาท้ายเดิมนะครับไม่เคยแกะท่านผู้ชมนะครับไมล์เก้าหมื่นได้รถสภาพแบบนี้ไปใช้งานผ่อน ห้าพัน นะฮะค่อนข้างน่าสนใจเลยมาดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยตรงนี้นะครับ อ่ะ ดูรอยเชื่อมรอยสปอตต่างๆนะครับด้านขวา สวยงามเนียนกริบเลยนะฮะด้านซ้ายก็มาดูนะครับเหมือนกันเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแบบนี้สบายใจได้ด้านท้ายไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับกันชนท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับอ่ะด้านท้ายประมาณนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างด้วยนะครับมาดูช่วงล่างกันหน่อยนะฮะ ช่วงล่างโคตรสวยนะฮะใสๆเลยรถวิ่ง เก้าหมื่น ผ่อน ห้าพัน ได้รถสภาพนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะในส่วนของหม้อพักกลางหม้อพักปลายแล้วก็ header นะครับอยู่ครบเลยนะครับรถไม่มีการดัดแปลงปรับเปลี่ยนสภาพแต่อย่างใดนะครับด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วย สองจุดสอง ตำแหน่งแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกันหน่อยนะฮะคันนี้เป็นยังไงนะครับรถเกรด A ต้องมีแผ่นเพจนะท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้จะบอกนะครับเลขเครื่องนะฮะเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ แล้วนะคันนี้นะครับแล้วก็เลขตัวถังเนี่ยจะต้องตรงกับในหน้าสำเนาเล่มนะครับแล้วก็จะมีปีผลิตบอกอยู่นะครับตรงนี้ปี สอง พันสิบเจ็ด นะครับ ภายในโคตรสวยเลยนะฮะ ภายในโคตรสวยโคตรสะอาดเลย อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมานะครับ มาดูในฝั่งของผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับ ภายในเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เดินด้ายสีฟ้ามานะครับ ในส่วนของลายเนี่ยก็จะดีไซน์นะครับ มีลายกราฟิกแบบนี้มานะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับ คล้ายๆลายตุ๊กแกของสามดอเลยนะฮะ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ หัวหมอนถอดได้นะครับ สามใบแบบนี้ นะครับ ภายในก็เบาะ texture จะคล้ายๆกับผ้ากำมะหยี่นะท่านผู้ชมนะฮะ ก็แบบนี้นั่งสบายนะครับ นั่งสบายมาก ภายในภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ คุมโทนนะ สีดำนะครับ ตัดด้วยสีเมทัลลิกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกัน อ่ะ ด้านหลังโครงสร้างแบบนี้นะครับ สวยจัดนะฮะ คันนี้สวยจริงๆ ท่านผู้ชม ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใจร้อนโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ มา มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ ในส่วนของฝั่งเสาบีด้านนอกนะครับ หัวน็อตก็สวยๆใสๆนะครับ ตามท้องเรื่องนะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะ อยู่ครบเลย อ่ะ เดี๋ยวถัดมานะครับท่านผู้ชม มาอีกนิดนึง ท่านผู้ชมลองตัดสินใจดูนะ ผ่อน ห้าพัน นะครับ ได้รถสเปคนี้นะครับ สภาพนี้ไปใช้งาน ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ เอ๊บ อ่ะ อ่า มาติดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ตัวเรือนไมล์ก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็ background จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ค่อนข้าง คุ้มเลยนะครับ ได้คันนี้ไปผ่อนแค่ ห้าพัน ท่านผู้ชมนะฮะ คุ้มจริงๆ มาดูที่แผงประตูกันหน่อยนะครับ ตรงนี้จะบุผ้ามาท่านผู้ชมนะครับ ตรงที่พักแขนบุผ้ามา แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้คนขับ ปรับกระจกพับกระจกมองข้างนะครับ ไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า ถัดมานะครับ ตรงนี้ มี park sensor มานะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ เซ็นเซอร์ในตัวด้านท้ายที่ผมแจ้งไปเนาะ ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มี traction control มา ในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะครับ พวงมาลัยดีไซน์เป็นสามก้านนะฮะ แล้วก็ ด้านขวามือเนี่ยสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัววิทยุเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่า ฟังก์ชันการใช้งานท่านผู้ชมลองคิดดูผ่อนเดือนละ ห้าพัน ต้นๆ นิดๆนะฮะ ได้ฟังก์ชันแบบนี้ไปใช้งานได้รถใหม่ขนาดนี้ปีขนาดนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะ ในส่วนของวิทยุนะครับรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ซี ดี ในส่วนของการเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ตรงนี้ก็รองรับด้วยนะครับ ถัดลงมาที่ด้านล่าง แอร์ได้เป็นออโต้อีกนะฮะท่านผู้ชมคุ้มมากๆนะฮะ คันนี้ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะฮะ แล้วดูสภาพเบาะด้านหน้าสิท่านผู้ชม นะฮะ สวยมากนะครับ ตรงนี้มีร่องรอยการเลอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ มันเป็นแค่ฝุ่นนิดหน่อยอะ ฝุ่นนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ตัวเบาะด้านหน้าก็เป็นเบาะผ้านะครับ เหมือนกับด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็สภาพเบาะค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะครับ ฝั่งผู้โดยสาร ในส่วนของฝั่งคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะฮะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ประมาณนี้ละกันภาพรวมด้านหน้านะครับ ก็จะคุมโทนไปในทางสีดำตัดด้วยเมทัลลิกแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน นะยังไงท่านใดสนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกัน อยากจะขอภาพหรือขอดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ อ่ะ มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็โคตรสวยเลยท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ ไล่เรียงกันไปเลยดูจากเม็ดกลมๆรูกลมๆนะฮะคมทุกเม็ดเลยนะฮะแล้วก็ซิลิโคนเนี่ย นิ่มจิกเข้านะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะฮะ ไม่เคยโดนมาด้วยด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบแบบนี้นะฮะมาดูหัวน็อต ผ่อน ห้าพัน นิดๆท่านผู้ชมนะฮะได้รถสภาพนี้ไปใช้งานก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ใครกำลังมองหา Vios Ativ หรือ Yaris ไว้ใช้งานนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหา Eco Car ไว้ใช้งานนะฮะรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ราคา สามแสน ต้นๆนะฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ห้าพัน ต้นๆ ประมาณนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือใครจะซื้อสดโทรมาคุยกันก่อนนะฮะคันนี้รับรองพิเศษแน่นอนนะครับ โทรหาผมได้เลยเต้เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะ Vios Ativ หรือ Yaris คันถัดไปที่ผมจะคัดมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ